เฮ้ยสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะฮะอีเราเข้าสู่เกม Roblox เนี่ยผมได้มาของ All Star Tower Defense นะฮะ ในคลิปนี้เนี่ยผมเราจะมาทำคลิป How to Trade อี พี ที่สองนั่นเองอ่าจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่มีคนได้ให้สาวปืนหนึ่งนะครับผมหรือกันเกลหนึ่งมานะ ผมก็ได้ทำการไปแลกกับไข่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถือว่าเป็นการแลกที่แบบคุ้มมากๆนะฮะอ่าแล้วก็เอาไข่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ผมไปแลกกับสามกินทามะหนึ่งคิดหนึ่งมาดาระไฮเลเวลเนี่ยผมแล้วก็กล่องมาดาระด้วยนะฮะแล้วก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะฮะที่เรานั้นนะครับผมมีสามกินทามะเลยนะผมก็แบ่งเอาเนี่ยผมเอาสองกินทามะเนี่ยนะฮะไปแลกกันเกลหนึ่ง สองตัวคืนนะครับผมก็คือไปแลกในเซิร์ฟปกตินะครับไปหาแลกนะครับผมก็เอ่อเอากินทามะไปแลกเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายเลยนะฮะคิดว่านะครับผมกันเกลหนึ่งเนี่ยหรือกันเกลสองเนี่ยน่าจะเอาไปฟาร์มได้นะครับผมคนก็เลยสนใจกันนะแล้วก็ไปในเซิร์ฟ trade อีกรอบหนึ่งนะครับผมก็อ่าไปเอากันเกลหนึ่งเนี่ยแหละนะครับผมไปหาแลกนะฮะเขาก็บวกคิดมาบวกลูกาโลมาบวกเลมมาเนี่ยผมผมก็บอกให้เขาบวกอีกนิดนึงเนี่ยเขาก็บวกไข่มาเนี่ยผมก็อ่ะโอเคเอาก็ได้นะครับผม <laughs> เพราะว่าผมเอากินธรรมะไปแลกมาไงทุกคนเออก็น่าจะได้อยู่นะครับผมอ่าประมาณนี้เนี่ยผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะผมได้ไปแลกกับไข่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ว่าผมดันดึงเชงอ่ะทุกคนนะครับผมก็คือผมอยากเสียให้น้อยที่สุดนะครับผมเออผมก็บวกกินทามะไปนะฮะบวกเลมไปบวกสตาร์พาร์ทไปนะครับผมบวกคิดไปนะฮะตอนแรกเนี่ยผมมองว่ามันเอ่อผมยังไม่อยากได้ไข่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าแล้วก็ดึงเชงเนี่ยก็คือผมเอาเอาไอ้เจ้ากินทามะกับเลมออกนะครับเพราะว่าผมมองว่ามันบวกเยอะไปหรือเปล่านะฮะเออเนี่ยอันนี้คือเขากดแล้วนะผมไม่ยอมเอาทุกคนเนี่ยถ้าผมเอาช็อตนี้คือสามารถไปต่อได้เลยนะครับผมก็เลยแบบดึงเชงไปนะฮะจนจนแบบจนเขาไม่เอานะครับผมอ่าแล้วก็ช็อตนี้เนี่ย <laughs> น่าเสียดายมากๆเลยนะครับผมก็คือเขาอ่ะเออเทรดโทโดโรกิน้ำแข็งนะครับผมอ่าหาแลกไข่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอ้โหคือช็อตนั้นคือแบบผมแบบไม่นะ <laughs> มันทำให้ผมรู้เลยนะฮะว่าแบบอ่า <laughs> ก็นี่แหละนะครับผมผลของการโลภมากล่าหมูนั่นเอง <laughs> เกินปุยมุ้ยอ่ะเออแล้วผมก็ง้อเขานะทุกคนแล้วเขาก็แบบยืนนิ่งไปเลยนะฮะเหมือนแบบจะพับหน้าจอหรือเปล่าทุกคน <laughs> ก็ก็อดได้ไปนะฮะสำหรับโทโดโรกินี้ <laughs> เกินปุยมุ้ยโอเคผมแล้วก็กลับมาในเซิร์ฟปกตินะฮะก็ไปเจอคนโอ้โหใส่ไคโดแบบตึงๆเลยนะเออผมก็ถามเขาว่าเออกันเกลสองของนายเนี่ยนะฮะแลกกับกันเกลหนึ่งผมไหมผมก็ไม่รู้นะว่าไอ้กันเกลสองกับกันเกลหนึ่งเนี่ยตัวไหนมันดีกว่ากันแต่ว่าที่รู้คือผมอยากมีมีไว้สักสองตัวทุกคนเออนี่ฮะก็เลยแลกมานะครับผมเขาก็แลกอย่างไวนะผมก็สังเกตแหละเชยสรุปหนึ่งกับสองตัวไหนมันดีกว่ากันวะเนี่ยเออฮะผมก็แลกมาพอแลกเสร็จนะครับผมก็เปลี่ยนเซิร์ฟนี้ผมมาเทรดอีกเซิร์ฟหนึ่งนะฮะอันนี้น่าจะเป็นเซิร์ฟของคนไทยแล้วนะครับผมเออก็เอากินธรรมะมาหาแลกสามปืนเนี่ยผมปกตินะแล้วผมก็เหลือบไปเห็นทุกคน ทุกคนเห็นไหมเนี่ยแบบว่าเจอยูทูบเบอร์เลยเห็นปะทุกคนที่ทำ YouTube เนี่ยผมสายไฮไลท์นะฮะแล้วคนนั้นก็ถามว่าเล่นด้วยกันไหมนะครับผมก็บอกว่าไม่อะ เราเพื่อนเต็มโอ้โหผมก็แบบว่าโอ้สงสารนะฮะคนดังว่ะทุกคนเฮ้ยแล้วผมก็แบบเฮ้ยเจอคนดังแล้วนะฮะทรงนี้คนดังแน่นอนนะครับผมสักพักหนึ่งเนี่ยผมเขาก็พิมพ์บอกว่าเราไม่เคยรับ add ใครเลยนะครับผมเพราะเป็นคนดังนะฮะตอนนั้นผมอึ้งเลย ว้าว <chuckles> แล้วเขาก็แบบว่า sad เลยทุกคนโอ้ผมสงสารเลยอะทุกคน <chuckles> My God นะฮะคนดังเกินปุยมุยอะ แต่อิทธิฤทธิ์ก็ยังไม่หมดนะฮะเขาก็ยังพิมพ์อยู่นะผมว่าผมทำ YouTube นะฮะผมก็บอกอืมแม่กูคนไม่รู้เหรอเนี่ย <chuckles> ส่วนผมก็ยังคงหาแลกต่อไปนะฮะเออแล้วเขาก็พิมพ์มาว่าเออเกรียนหมดเลยได้เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะแบนได้ฮะ คือแบบวันเล่นผมฮะเลยอะ <chuckles> ยูทูบเบอร์แบนได้ด้วยหรือเกินปุยมุยอะอย่าแบนผมเลยนะครับพี่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะผมแค่มาเทรดนะครับพี่ <chuckles> โอเคครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็แลกได้สำเร็จนะครับผมสำหรับกินทำอาหารแลกสาวปืนหนึ่งนะฮะอ่า คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละนะครับผม นะฮะแล้วก็ยังมีน้องคนหนึ่งนะครับผมมาถามนะฮะว่านายใช่คนที่ทำ YouTube ไหมเออมาถามผมนะผมก็เฉยจับได้แล้วเหรอ ผมก็ตอบไปนะครับผมว่าไม่ใช่เออนะฮะ <chuckles> ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ฮาๆนะเขาบอกว่าคุ้นๆเอ้ยคุ้นตรงไหนอะนะฮะ <chuckles> ทีหลังผมต้องปลอมตัวมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อด้วยนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวจำได้นะครับผม คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละนะครับผมเพราะว่าเมมก็คงเต็มแล้วนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผม แล้วเจอกัน บุย <chuckles>